สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้ว วันนี้จะทำกิมจิซุปนะ โอเค เริ่มต้นด้วยกิมจิของเราครั้งที่แล้ว เราได้ทำคลิปทำกิมจินะ แล้วเราก็คิดว่านี่แหละ พอกิมจิได้ที่แล้วเราก็จะมาทำซุปกิมจิ อืม เราได้กิมจิ อื้อหือกลิ่นกำลังดี หั่น โอเค หนึ่งหัวก็ประมาณหนึ่งถ้วยได้ ใส่ลงไป ในภาชนะที่เราจะเตรียมต้มเลยนะ เสียดายน้ำอ่ะ อืม เสียดายน้ำ สำหรับคนที่ชอบกินเปรี้ยวนะ ประมาณ โอเค สำหรับคนที่ชอบกินเปรี้ยวแนะนำเลย ให้ใส่น้ำกิมจิที่เราหมักลงไปอ่ะด้วย มันจะดีต่อใจมาก ประมาณหนึ่งถ้วยแล้วกัน น้ำกิมจิ โอเค มันจะแบบ มันจะนัวเปรี้ยวแบบแกงส้มเลยนะ โอเค ใช้เป็นหมูสามชั้นก็ได้ หรือว่าเป็นหมูสันคอก็ได้นะ เอาที่เราแบบชอบ หรือใครแบบ หนูไม่ชอบกินหมูค่ะ อยากใส่เป็นอะไรก็ได้ เป็นเนื้อก็ได้ เป็นไก่ก็ได้ หรือไม่ใส่เลยก็ได้ ใส่ลงไปในหม้อของเรา แล้วเราก็เพิ่มน้ำลงไปนะคะ ประมาณหนึ่งถ้วย ตอนที่เราตั้งต้มนะคะ เราก็ตั้งได้เลยไฟแรง ตุ๋นไปเลยค่ะ โอเค แล้วก็ตุ๋นได้ที่นะ มันเดือดแล้วเราก็ใส่น้ำตาลไป หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วเราก็ใส่ซอสแดงของเกาหลีโคชูจัง ลงไป พอดีที่บ้านโคชูจังหมดเราก็ใช้ซอสนี้แทนมันก็ได้เหมือนกัน ถ้าเพื่อนมีโคชูจังที่บ้าน ก็ใส่หนึ่งช้อนโต๊ะเท่ากับน้ำตาล หลังจากนั้นนะคะ ก็ตุ๋นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ต้ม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 ไปเรื่อยๆ แล้วเรามาดูกัน โอเคค่ะ หลังจากที่เราตุ๋น เอ่อ กิมจิอยู่นะ เราก็จะมาหั่นเต้าหู้ เต้าหู้ ใช้เป็นเต้าหู้อ่อนนะ เพราะว่าอยากกิน ไม่รู้ว่าจะโอเคไหมเนี่ย โอ้ รสชาติใช้ได้ หั่นครึ่ง หลังจากนี้ใช้แค่ครึ่งเดียวก่อนแล้วกัน เพราะว่า ค่อยใส่ใหม่ แล้วก็หั่นต้นหอม เอาไว้โรยหน้า เป็นประมาณนี้ แล้วเราก็จะไปใส่เต้าหู้กันเลยค่ะ ใส่เต้าหู้ลงไป อุ้ย ตายตายตาย แตกเลย ให้มันต้มอย่างนี้ไปนะ อืม Look at that สีน่ากินมาก อืม เยี่ยม โอเคค่ะ เราก็ตุ๋นได้ที่ประมาณนึง เพราะว่า ขึ้นอยู่กับคนที่ชอบนะ ถ้าเกิดใครชอบผักเปื่อยๆเละๆอะไรเงี้ย ก็ตุ๋นประมาณสักครึ่งชั่วโมง แต่พอดีชอบผักให้มันรู้สึกยังแบบมีความกรอบๆนิดนึง หรือว่าอะไรเงี้ย ก็ตุ๋นประมาณ สิบห้า นาที ถึง ยี่สิบ นาทีนะ โอเค เราก็จะมาใส่ไข่ น่ากินมาก แล้วเราก็โรยต้นหอม เป็นอันว่าเสร็จกินได้เลย ได้ข้าวมาหนึ่งถ้วย พร้อมซุปกิมจิ อืม เอาอะไรเป็นกับแก้มดี อืม ไม่มีกับแก้มก็ไม่เป็นไร ดู มันน่ากินมาก อร่อย ดูสี หมูผัก อืม อืม อร่อยอ่ะ มันคือแกงส้มดีๆนี่เอง <laughs> เต้าหู้ก็มา อืม อร่อย เพื่อนๆลองทำกินเลย อร่อยมาก ทำสูตรกิมจิของโน้ตดู แล้วก็ทำเป็นซุปกิมจิแบบ มันสุดยอดอ่ะ แซ่บ ขอลาไปกินข้าวก่อนละกัน จะได้กินอย่างอร่อยเนาะ แล้วค่อยเจอกันคลิปหน้าว่าจะทำอะไรให้กินเนาะ โอเค บ๊ายบาย